สวัสดีพี่อาทิตย์ครับ ผม จะขอเรียกพี่ อย่างที่ผมรู้สึกนะพี่ จริงๆพี่ชื่อซานาเนาะ เพลงนี้ จริงๆผมเป็นนักเขียนเพลงเป็นโปรดิวเซอร์ผม ตั้งใจร้องเพลงนี้มอบให้พี่เป็นสื่อสาร ซึ่งถึงกันและกัน เป็นเพลงของไมเคิลแจ็คสันครับ ชื่อเพลงว่า Heal The World ครับ Heal the World ช่วยทั้งโลกครับ และก็ขอบคุณมากแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากครับ ที่ได้มีโอกาสไป นะครับผมเป็นส่วนหนึ่งที่พี่ให้ โอเค ผมจะไม่เอื้อนเอ่ยไม่ขยายความเพราะว่ามันมากกว่านั้น ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ศึกษาเรื่อง เพลง อะไรยังไงแต่ผมก็ ขอทำด้วยจิต แท้ และอาสาภาวนา มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นเรา เองก็รู้ก็เราจะรู้ตัวเอง คงต้องใช้เวลาหลายปีผู้ใหญ่บอกสอนเราก็มองเราก็ต้องมองต้องเชื่อฟังทุกอย่างต้องมีกฎระเบียบงั้นจะ มีเราขึ้นมาได้ยังไงถ้าไม่มีวัฒนธรรมถ่ายทอดทุกอย่างดีทุกอย่างดี จงตามไป ตามความรู้สึกของเรา ภาวนาให้คน ที่ เราค้นหาที่จะไป อยู่ ผมก็อาจไม่รู้อะไรยังไงผมต้องขอบใจพี่ซันเนาะขอบคุณมากครับผม แต่ผมทำด้วยความจริงใจ Yeah ขอร้องเป็นภาษาอังกฤษครับ Strong live from yeah ยังไงก็ อันนี้ผมบอกตรงแบบอบอุ่นมากครับผม ก็เลย อยากร้องมาจากใจ อันนี้สำหรับพี่นะพี่จะเพิ่งไปนั่นนะ เราได้มารู้จักผ่านพี่โนดในสนามฟุตบอลได้มาเจอกัน ได้มารู้สึกดีๆแล้ววันนี้ ที่ได้มานะพี่ ได้มีความรู้สึกดีๆที่ นะบอกตรงๆผมก็ยังงงว่าผม ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดยังไง อันจริง ก็เป็นแค่ธรรมดา อยากจะให้รู้ธรรมดาน่ะสุดยอดแล้วไม่ต้องสูงสักไม่ต้อง ด้อยค่าเราเป็นคนเหมือนกัน ทุกคนมีค่าเหมือนกัน ก็ท่านบอกว่า ในโลกนี้เรามาทำความดีร่วมกันให้ถือศีลและถือธรรมทำบุญช่วยกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใช่ไหมพี่สัน หรือจะเทียน โลกนี้วุ่นวายเพราะขาดศีลธรรม ขาดที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เราทำได้นะ ละหมาดวันละไม่กี่เวลาสวดมนต์หรือท่องกรต้องใช้สมาธิสติปัญญา Heal the world making better place for you and for me. And the air here is cry this place this cry yeah it's can and never change make a better place do and for me man เราช่วยกันทำให้โลกนี้ดีขึ้นใช่ไหมครับผม ไม่เป็นที่ไหนให้เราทำดีของศีลธรรมเอื้อเฟื้อด้วยกัน พรุ่งนี้ทำบุญหรือ วันไหนทำบุญ ให้ทำทุกวัน ไม่ต้องมีกำหนดการ ทำเถิดนะ หากเรามีความดี สิ่งที่ดีๆจะกลับมาตอบแทนเราอย่างที่ท่านว่าให้เราคิดถึงองค์ศาสดาเราศาสนาไหนก็เท่าเทียมกัน ใช่ไหม ดี ได้มาศึกษารวมกันพัฒนาทั้งความคิดศิลปะความ รู้เท่าทันไม่ว่าจะดวงดาวไม่ว่าจะการค้าขายวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ ต้องสร้างให้เราไว้ ต้องสร้างให้เราไว้ ไม่ว่าจะเป็นใคร จะชื่ออะไรก็ช่าง จงตามทำความดีคำสอนนี้สิสำคัญ บรรลุธรรมนั้นชั้นยอด ไม่ต้องแบ่งแยก คิดเอาเองตั้งสติให้ดี ศีลต้องถึงสมาธิต้องดี ไม่มีปิดกั้น Heal the World.